ไงทุกคนพบช่อง PERN P วันนี้เรามาเล่น map หาพิงกี้วันนี้เราจะพาไปหาดวงอาทิตย์หมู ให้เรานะ teleport มาที่ อันนี้ นี่ห้างสรรพสินค้า ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เอาขึ้นไปก่อน ตัวนี้เดินช้ามากเลยอะ เราไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่ไหน คือ ขอมองหาก่อน หาก่อน เนี่ย เจอแล้ว ฮ่าฮ่าอยู่ตรงนี้ ตึ๊บ <gasps> ตกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วนี่เก็บเนี่ยเก็บตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นดวงอาทิตย์หมูโอ้โหสว่างมากถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PERN P ด้วย สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วนี่มาทำอะไรกับฉันเนี่ยไปทำไมไปไหนก็ไป